ครูสอนว่ายน้ำสวนกลับปมอนาจารแม่ค้าสาวยืนยันบริสุทธิ์ใจ ครูสอนว่ายน้ำสวนกลับปมอนาจารแม่ค้าสาวยืนยันบริสุทธิ์ใจวอนสังคมอย่าเพิ่งตัดสิน จากกรณีที่นางสาวบี นามสมมุติ อายุ 26 ปีแม่ค้าออนไลน์ได้เดินทางเข้าร้องเรียนกับประธานกตตสพ.บางศรีเมืองว่าถูกนายนุ นามสมมุติ ครูสอนว่ายน้ำโปรไฟล์ดีและเป็นข้าราชการทหารซึ่งเธอจ้างมาสอนว่ายน้ำชั่วคราวเพียง2 ครั้งมีพฤติกรรมล่วงละเมิดขณะสอนไม่ว่าจะเป็นการเอาใบหน้าเข้ามาใกล้พยายามจับมือเธอให้โอบเอวและมีการจับจากช่วงเอวเลื่อนลงไปข้างล่างเหตุเกิดภายในสระว่ายน้ำของคอนโดแห่งหนึ่งในตำบลไซมะอำเภอเมืองนนทบุรีเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดนายนุได้ออกมาเปิดใจผ่านการประสานงานกับดร.ปรเมศวร์ ชัยพัชรกุลพงศ์หรือดร.แก้วประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาอัยการจังหวัดนนทบุรีและผู้ก่อตั้งเพจดร.แก้วช่วยได้โดยขอใช้พื้นที่ชี้แจงข้อเท็จจริงจากมุมของตนเอง นายนุระบุว่าตนเห็นประกาศหาครูสอนว่ายน้ำในกลุ่ม Facebook จึงทักไปพูดคุยกับน้องบีและตกลงเรื่องวันเวลาเรียนซึ่งเขาสามารถสอนหลังเวลา 18 นาฬิกาเนื่องจากยังเป็นข้าราชการประจำและที่ตั้งของสอยู่ไกลจากบ้านพักของตนใน จังหวัดสมุทรปราการ นายนุยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะกระทำอนาจารและในการสอนว่ายน้ำระดับพื้นฐานโดยเฉพาะกับผู้ที่ไม่มีทักษะเบื้องต้นจำเป็นต้องมีการสัมผัสร่างกายเพื่อช่วยประคองและได้มีการขออนุญาตก่อนทุกครั้ง เช่น ทุกครั้งที่ต้องจับเพื่อสอนผมจะพูดก่อนเสมอเช่นขอจับตรงนี้นะครับจะได้ลอยตัวถ้าไม่มีการช่วยแบบนี้น้องก็จะว่ายน้ำไม่เป็นทันไปมาลดีฟตามที่ตั้งใจ นายนุยังเปิดเผยว่าน้องบีเองเคยชมว่าตนสอนดีเข้าใจง่ายหลังการเรียนในวันแรก 9 เมษายน และยังชวนไปกินข้าวด้วยกันอีกทั้งในการเรียนวันที่ 2 11 เมษายน เขาไม่ได้คิดเงินด้วยซ้ำเพราะสอนไปได้ไม่นานโดยให้เหตุผลว่าเกรงใจ ในส่วนของข้อกล่าวหาเรื่องการกระทำอนาจารนายนุชี้แจงว่ากล้องวงจรปิดสามารถยืนยันได้ว่าเขาอยู่ในระยะเหมาะสมและมีการขออนุญาตทุกครั้งไม่มีพฤติกรรมเกินเลยแต่อย่างใดพร้อมระบุว่าวันนั้นนางสาวบีมีอาการเป็นตะคริวถึง 2-3 ครั้งเขาจึงต้องช่วยประคองร่างกายเพื่อความปลอดภัย ส่วนกรณีที่มีการทักแชทไปขอโทษนั้นนายนุอธิบายว่าเป็นเพราะเขาแกล้งดึงน้องลงน้ำและเข้าใจว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่พอใจ จึงทักไปขอโทษตามมารยาทไม่ได้มีเจตนารับผิดในเรื่องที่ถูกกล่าวหา ถ้าผมทำอะไรไม่ดีจริงน้องบีคงโวยวายและขึ้นจากสระไปแล้วไม่ใช่รอเรียนต่ออีกวันหนึ่งเรื่องนี้ควรฟังจากทั้งสองฝ่ายครับไม่ใช่ตัดสินจากคำพูดคนเดียว ด้านดร.แก้วกล่าวว่าเขาได้รับการติดต่อจากครูสอนว่ายน้ำเพื่อขอพื้นที่ในการชี้แจงและยืนยันว่าไม่ได้เข้าข้างใครแต่ต้องการให้สังคมได้รับฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายอย่างรอบด้านทั้งนี้ขณะนี้ทั้งคู่ได้มีการแจ้งความซึ่งกันและกันแล้วโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นผู้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนมาดูกัน คอมเมนต์แรกกล่าวว่าไม่ฟังใบก็ไม่มีครูเถื่อนหลงตัวเองเอาเปรียบผู้หญิงอิ่ว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเคยเรียนว่ายน้ำตอนอายุ 25 ค่ะครูผู้ชายไม่เคยมานัวเนียใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ ได้แต่ยืนใกล้ๆและบอกวิธีแค่นั้นขนาดจะจมน้ำครูยังโยนโฟมให้เลยค่ะและคอยดูว่าเราจะเข้าฝั่งได้เองหรือไม่ถ้าไม่ก็จะแค่ดึงมือเข้าฝั่งไม่เคยทำแบบในคลิปเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าข้อแก้ตัว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าแทบจะสิงเขาอยู่แล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคดีแบบนี้เสียเปรียบสตรีอยู่แล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าค่ะไม่ได้กินหญ้านะคะกินกล้วยค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเจตนาเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่การกระทำเป็นสิ่งที่มองเห็นชอบคำพูดนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเหนื่อยใจจังบ้านเรามีแต่คนจะเอาผลประโยชน์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแข็งแน่นอน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแค่มุมเดียวยังชัดขนาดนี้ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าสาธุขอให้มีคนมาทำกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องคนที่มึงรักจะได้เข้าใจความรู้สึกคนถูกกระทำ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าภาพชัดขนาดนี้หน้าด้านแถได้อีก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแถแถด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  คอมเมนต์นี้กล่าวว่ามึงคิดว่าคนไทยกินหญ้าเหรอไอหื่น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแค่ว่ายน้ำแค่กมลงกลั้นหายใจในน้ำเป็นก็ว่ายน้ำเป็นแล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าขอโทษก็จบแล้วไม่ต้องไปฟ้องกลับผู้หญิงสุภาพบุรุษกี่โมง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าดูหลายมุมจะทำให้ดูชั่วมากและชั่วน้อยลงเหรอครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทุกตัวมักหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่างามหน้าไหมล่ะมึง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเดิมที่เขาครูสอนเป็นผู้หญิงแต่ตัวเองเป็นผู้ชายก็ไม่น่าจะไปเสนอตัวตั้งแต่ต้น ทีนี้เขาอุตส่าห์ยอมจ้างแล้วก็ควรเข้าใจด้วยว่าเดิมทีเขาอยากได้ครูสอนเป็นผู้หญิงก็เพราะกลัวผู้ชายละวะนลามอ ตัวเองก็ยังจะไปลวนลามเขาอีกสิ้นคิดจริงๆคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่านี่เคยเรียนกับครูผู้ชาย ตอนนั้นมีครูสอนทั้งหญิงชาย แต่ทั้งคู่เขาก็ไม่มาเอาตัวติดชิดอะไรแบบนั้นครูผู้หญิงยังไม่ทำเลยแต่โดนตัวแค่เท่าที่จำเป็น นอกนั้นเขาจะเว้นระยะดูห่างๆนิดนึงใกล้แค่พอเข้าชาร์จตัวเราทันแค่นั้น พูดง่ายๆคือเราไม่รู้สึกว่าเขาลวนลามเราไม่ใช่มาอยู่ติดเหมือนจะสิงแบบนี้ทำแบบนี้ครูผู้ช่วยคนอื่นที่เขาสอนจริงๆเขาจะเสียชื่อคนพากันระแวงหมด คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าภาพมันฟ้องขนาดนี้ยังจะมาแถอีก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าดูคลิปแล้วชัดมาก จงใจขนาดนั้นตอนน้องผู้หญิงวิ่งมากดลิฟต์สงสารน้องมากๆเราก็ลุ้นกลัวไอ้หน้าหม้อมันจะวิ่งตามมาทัน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคิดว่าตัวเองเป็นข้าราชการจะทำอะไรก็ได้หรอไงครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าฟังความสองด้านแล้วความจริงจะเปลี่ยนหรอก็เห็นคลิปอยู่ประสาท คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่แมนเอาเลยนิสัยแย่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสองด้านด้านคูณด้านหรือเปล่าครับภาพผู้หญิงพยายามวิ่งเข้าหน้าลิฟต์ขนาดนั้นคือกลัวอะไรสักอย่างแน่ๆจะแถทำไมเฮียก็บอกเฮียครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าใครดูรายการสดเมื่อวานตอนเย็นจะได้คำตอบว่าจะอยู่ข้างไหน ส่วนผมมีคำตอบแล้วละ โดนอตรินซักไปไม่เป็นเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ากล้าเปิดหน้าไหมละ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคลิปภาพมันชัดขนาดนั้นยังจะมาแถอีกเชื่อเถอะเดี๋ยวจะมีตามออกมาแฉอีก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคดีแบบนี้เชื่อแม่ค้ามากกว่าเรื่องถึงศาลก็คงไม่ต่างกันเตรียมตัวติดคุกได้เลย คอมเมนต์แรกกล่าวว่าถ้าโกหกขอให้บ้านไฟไม่สาธุ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์นี้กล่าวว่าเมื่อวานดูรายการที่มาออกยังตอบได้ไม่เคลียร์เลยว่าจริงๆแล้วสอนได้หรือไม่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าดูคลิปตัวเองยังอฟังสองด้านยังไงวะ คอมเมนต์อันนี้กล่าวว่าทำไมไม่ไปเรียนตอนกลางวันละครูไม่ว่างก็หาใหม่สนามมีเยอะไปควรขอเรียนกับครูหญิงดีกว่าไหม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจะด้านไหน ก็แถหน้าด้านด้านโถไอสูตรคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน x ด้าน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแทบจะสิงเขาละขนาดแฟนเราเองสอนว่ายน้ำยังไม่จับตัวเราเลยเขาจะยืนห่างๆและให้เราทำตามจะจับเมื่อตอนเราจะจมนี้อะไรแทบจะสิงเขาแถได้อุบาทมาก